ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ บ้านแม่เจเจนะครับผม โอ้ยนะครับผม นี่กองอ้อย กองอ้อยเต็มเลยนะครับผม <laughs> กล้วยก็มีนะครับผม กล้วย กล้วย ให้เพิ่น บ่ต้องถอด บ่ต้องถอด เอาส่ำนั้นล่ะ ฮะ ครับ กล้วย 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 กล้วยครับ คุณแม่เตรียมต้อนรับนะครับผม <laughs> ถืกใจเสียงมงคลหน่อยนะครับผม <coughs> เรามาถึงก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆ นะครับ ก็อากาศก็เพิ่งจะเริ่มเนาะ แดดนะครับผม <laughs> นี่นะครับ อ้อย อ้อยนี่กองทะเนินเทินทึกเลย <laughs> เราจะมาอ้อยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไปกินที่บ้านเนาะ แล้วก็คุณแม่อยากให้เข้ามาด้วยนะครับ มาได้เห็นเนาะ นี่นะครับ เตรียมอาหารไว้ให้แล้วครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคน สั่งแนวอร่อยแซ่บๆ
อันนั้นแซ่บๆ โอ้ย ครับผม จ้าเลย ขอบคุณครับ <laughs> หิว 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 หิวครับ เดินทางมาไกลครับผม <laughs> เสียงหาย เสียงหาย เที่ยวหมอลำเดิกเมื่อคืน
ไปเบิ่งหมอลำเดิกหว่าเมื่อคืนเสียงบ่มีเลย
ครับผม นี่ครับ คุณแม่นะครับ เตรียมอาหารไว้ต้อนรับมงคลน้อยแล้วก็ศรีนวลของเรานะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยครับผม คาปาก <laughs> คาปากก็ฮ้องได้
เสียงหล่อ
ก็เสียงหล่อ เสียงหล่อ
เข้าไปจับเลยครับ เข้าไปจับเลยครับเนี่ย กอดหน่อยลูก กอดหน่อย น่ารักมาก
<laughs> ครับ แม่รักช้างมากๆ นะครับผม ก็ โอ้ย นะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับคือได้มาเนาะ โอ้ดีใจนะครับผมแม่คุณแม่นะครับดีใจ
ไม่น้อยเด้อดีใจ
ไม่น้อย <laughs> อีกหน่อยก็จะเป็นมงคลใหญ่ <laughs> น้อยคือเก่าครับเพื่อว่ามงคลมีสองมงคลนะครับผม
สีนวลอย่าให้สีนวลก่อน
ครับ หาแต่แนวกิน
นี่เหรอเพื่อนเพื่อนทำมือน่ะ
ครับผมนี่แหละครับผม <laughs> เพื่อนรักเก็บหมื่นครับผม ครับ
วันนั้นซื้อดีให้สีนวลสี่พันต้นว่า
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับ คุณแม่ครับผมโอ้ดีใจหลาย
ก็เหมาผลไม้ให้จำได้บ้าง
จำได้จำได้คักโคตรแล้วครับผม <laughs> มื้อแรกเลยนะครับ
ก็หลายไปเหมาไปซื้อซอย
จำได้เลยนะครับคุณแม่
ครับ500
อายุกี่ปีแล้วคะ
38ครับ
38
ครับผม
น่าจะออกก็น่าจะออกงวดต่อไปนี้
<laughs> ว่าอะไรมาโดนแล้ว38นี่บอกยากเดียว <laughs> ยามใดก็มีแต่
โอ้ยอะไรก็บ่ได้
เห็นมาสองตัวจะไม่รู้กล้วยมาเยอะกลัวเน่าเหมือนกันนะ
โอ้นี่ว่า กองกันเนี่ยถึกเลย งวดที่แล้ว ครับ ครับครับเร็ว เออ
ทำไมเสียง
เสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหวาน
เดี๋ยว มาดูตัวนี้ดิเสียงดีดี
ครับหิวนะครับ เพราะว่าเดินทางนะครับ เดินทางไกล อิ่มนะครับ โอ้กล้วยทั้งกล้วยทั้งอ้อยอ้อยก็ยังเยอะนะครับเหลือเยอะแยะเลย เอาเอาเอา เอาเอาเยี่ยมเลย
กินแล้ว
อะไรมงคลเห็นอ้อยเห็นกล้วยบ่
อ๋อชอบกล้วย
ชอบกล้วยน่าจะชอบกล้วยกว่านะครับก็เลยเลือกนะครับผมเห็นหลายก็เลือกหลายแหละครับผม ไอ้
ปลายออกดิ บ่ยอมเอามือหักเนี่ย เอาง่า
<laughs> เอา <laughs> หาเสียนตีเลยครับวันนี้ <laughs> มงคลน้อยเราเรียกกินแต่กล้วยนะครับ ให้เจ๊ของเรากินส้มนะครับผม โอ้ พอดีแล้วครับผม แนมนำบ่ทันนะครับ โยนเข้าปากนี่
โอ้ย เก่ง เก่งขนาด
โยน เบิ่งวิธีโยนเขา มับ
แต่เจ๊กิน
แนมทันบ่ เออ มักแฮงอะครับผม น้องหมาเข้าไป <laughs> ป้อนนำบ่ทันเลยครับ <laughs> เอาใส่หูครับ เพิ่นสิโยนเข้า ชอบนะครับผม โอ้ย ขอบคุณมากๆ เลยนะครับแม่ๆ นะ ต้อนรับอย่างอิ่มหนำสำราญเลยครับผม อาหาร
ค้างไหมคืนเนี้ย
อ๋อ ไม่ครับ เดินทางเลยครับผม
ไม่ค้างครับ
คงจะพักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็พักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะเดินทางต่อนะครับ เออ อ้าว อ้าว น้องมงคลบ่กิน <laughs> เขาไม่ชอบ กินหน่อย เอา เอา เอา
ต้องเก็บแล้ว
<laughs> กำลังกิน กำลังหิวครับผม เวลากำลังหิวนะครับ เวลานี้ ครับผม โอ้ย ขอบพระคุณมากๆ นะครับ
เอาต้นกล้วยมาให้เขาเล่นสักคนละต้นหนึ่ง
ครับผม
ตัดไม้แทกเล่น
พี่ตัดเลยนี่พี่ ส่วนนี่ตัดเลยนี่
ครับผม
ครับ
ตัวน้อยหนูนี่ ตัวน้อยหนูมีการเลือกวิธีส้ม
<laughs> ครับผม เห็นกล้วย เห็นของหวาน เลือกมากินส้ม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับแม่ๆ นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ